คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บทสนทนาที่เพิ่งจบไป มันมีอะไรแปลกๆ คำพูดของอีกฝ่ายดูเหมือนจะปกติทุกอย่าง แต่ลึกๆแล้ว สัญชาตญาณของคุณกลับร้องเตือนว่า มันมีบางอย่างที่ไม่ตรงกัน ความรู้สึกที่ว่าคำว่า โอเค สบายมากของเพื่อนร่วมงาน มันสวนทางกับแววตาที่หลบลงต่ำและมือที่กำแน่นของเขา หรือรอยยิ้มของลูกค้าที่บอกว่าสนใจมากครับ แต่เท้าของเขากลับหันไปทางประตูทางออก ราวกับเตรียมจะวิ่งหนีตลอดเวลา จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าผมจะบอกคุณว่า ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และมันไม่ใช่แค่สัญชาตญาณ แต่เป็นเพราะสมองของคุณกำลังรับข้อมูลความจริงชุดหนึ่ง ที่ส่งพลังและซื่อตรงกว่าคำพูดที่ออกจากปากของคนคนนั้นเสียอีก จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมบอกคุณว่า ในการสื่อสารทั้งหมดของเราคำพูดที่เราตั้งใจเรียบเรียง มีอิทธิพลแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เหลืออีก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์คือสิ่งที่ร่างกายของเราตะโกนออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ผ่านภาษากายและน้ำเสียง แล้วถ้าเราสามารถถอดรหัส เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่ซ่อนอยู่นั้นได้ล่ะครับ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน
ลองทำดู Just Try It Podcast.
สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง ลองทำดู Just Try It Podcast ที่จะนำสาระสำคัญจากหนังสือดีๆ มาย่อยให้คุณฟังแบบเข้าใจง่าย และพร้อมนำไปลองทำดูได้ทันทีสำหรับในตอนนี้เราจะมาดำดิ่งสู่แก่นความคิดจากหนังสือที่ทรงอิทธิพล และเป็นเหมือนคัมภีร์ของการอ่านคนเล่มหนึ่ง นั่นก็คือ วิชาอ่านใจคนจากท่าทาง หรือ The Definitive Book of Body Language โดยสองสามีภรรยาผู้เชี่ยวชาญระดับโลก Allan and Barbara Pease ครับ หนังสือเล่มนี้เหมาะมาก ๆ ครับสำหรับทุกคนที่อยากจะยกระดับทักษะการสื่อสารและความสัมพันธ์ของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจที่ต้องเจรจาต่อรองอยู่ตลอดเวลา เป็นนักขายที่อยากจะปิดการขายให้ได้มากขึ้น เป็นผู้บริหารที่ต้องการเข้าใจทีมงานอย่างลึกซึ้ง หรือแม้กระทั่งเป็นคนทั่วไป ที่แค่อยากจะเข้าใจความคิดและความรู้สึกที่แท้จริงของคนรอบข้าง ตั้งแต่ในห้องประชุม ไปจนถึงวงสนทนากับเพื่อนสนิทและคนรัก เพราะมันไม่เพียงแค่ให้แนวคิด แต่ยังให้เครื่องมือที่เราจะเอาไปสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ครับ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังของผู้เขียนและหนังสือเล่มนี้ ว่าทำไมมันถึงกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก จากนั้นจะมาแกะสี่แนวคิดสำคัญ เพื่อสร้างความเข้าใจกันแบบเต็มๆ ตั้งแต่การถอดรหัสความหมายที่ซ่อนอยู่ในมือ รอยยิ้ม ไปจนถึงการจับสัญญาณโกหกที่แนบเนียนที่สุด จากนั้นในช่วงท้าย ผมจะรวบรวมวิธีนำแนวคิดทั้งหมดไปลองทำดูเป็นชุดเครื่องมือ ที่คุณนำไปใช้ได้เลย พร้อมด้วยเรื่องเล่าที่น่าประทับใจมากๆจากในเล่ม ที่จะทำให้คุณเห็นพลังของภาษากายได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นไขความลับที่ร่างกายไม่เคยโกหกกันเลยครับ
ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงเทคนิคต่างๆ ผมอยากจะชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้และผู้เขียนกันก่อนครับ เพราะมันจะทำให้เราเข้าใจมุมมองและจุดแข็งของหนังสือเล่มนี้ได้ดียิ่งขึ้น วิชาอ่านใจคนจากท่าทาง หรือ The Definitive Book of Body Language ไม่ใช่แค่หนังสือ How to ธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันคือผลงานที่เกิดจากการรวบรวม และสังเคราะห์ความรู้จากประสบการณ์ตรงกว่า สามสิบ ปีของผู้เขียน หนังสือเล่มนี้ถูกแปลไปแล้วกว่า ห้าสิบสี่ ภาษา และมียอดขายทั่วโลกมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านเล่ม สิ่งที่ทำให้มันพิเศษคือ การนำเสนอเรื่องที่ซับซ้อนอย่างภาษากาย ให้ออกมาในรูปแบบที่เข้าใจง่าย มีภาพประกอบชัดเจน เหมือนเป็นพจนานุกรมท่าทาง ที่เราสามารถเปิดอ่าน และนำไปใช้ได้ทันที ในยุคที่การสื่อสารเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและซับซ้อน การเข้าใจแค่คำพูดอย่างเดียวอาจไม่เพียงพออีกต่อไปครับ เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยการนำเสนอ การเจรจาต่อรอง การสร้างความสัมพันธ์ผ่านโลกออนไลน์และออฟไลน์ หนังสือเล่มนี้จึงเปรียบเสมือนการมอบความได้เปรียบให้กับเรา มันสอนให้เรามองลึกลงไปกว่าผิวเผินของบทสนทนา ทำให้เราสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริง ความกังวล ความไม่มั่นใจ หรือแม้กระทั่งการโกหกของคู่สนทนาได้ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่ง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายอาชีพไหนก็ตามครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดครับ Allan Pease ผู้เขียนหลักได้รับฉายาว่า Mister Body Language แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ เขาไม่ได้มีพื้นฐานการศึกษาด้านจิตวิทยา หรือประสาทวิทยาโดยตรงเลยครับ แต่เขาคือสุดยอดนักขายในตำนานครับ อลันเริ่มต้นอาชีพด้วยการขายฟองน้ำตามบ้านตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ และตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด เขากลายเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในออสเตรเลียที่สามารถขายประกันชีวิตได้เกิน หนึ่ง ล้านเหรียญ ดังนั้น มุมมองของหนังสือเล่มนี้จึงไม่ได้มาจากห้องทดลองเชิงวิชาการ แต่มาจากสนามจริงของการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนับหมื่นนับแสนคน เขาเรียนรู้ที่จะอ่านสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ เพื่อที่จะเข้าใจลูกค้า สร้างความไว้วางใจ และปิดการขายให้ได้ ความรู้ทั้งหมดจึงถูกกลั่นกรองออกมาเป็นเทคนิคที่ใช้ได้ผลจริง ในโลกธุรกิจและการสร้างความสัมพันธ์ ส่วนภรรยาของเขา Barbara Pease ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของบริษัทฝึกอบรม และเป็นนักเขียน bestseller เช่นกัน ก็จะเข้ามาช่วยเสริมในมุมมองของผู้หญิงทำให้หนังสือเล่มนี้มีความสมบูรณ์และรอบด้านมากยิ่งขึ้น ถ้าจะให้สรุปหัวใจของหนังสือเล่มนี้ในประโยคเดียว ผมคิดว่ามันคือคำพูดอาจโกหกได้ แต่ร่างกายไม่เคยโกหก หน้าที่ของเราคือ เรียนรู้ที่จะฟังสิ่งที่ร่างกายกำลังพูดออกมา
เอาละครับ พอเราเข้าใจที่มาที่ไปแล้ว ตอนนี้เรามาเริ่มแกะซีแก่นความคิดสำคัญจากหนังสือเล่มนี้กันเลยดีกว่าครับ
แนวคิดที่ หนึ่ง พลังอยู่ในมือคุณ The power is in your hands แนวคิดแรกที่หนังสือเน้นย้ำอย่างมาก และเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งการควบคุมสถานการณ์ คือเรื่องของมือและฝ่ามือของเรานี่เองครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในสมัยดึกดำบรรพ์เวลาที่คนแปลกหน้าสองคนมาเจอกัน สิ่งแรกที่พวกเขาจะทำเพื่อแสดงให้เห็นว่า ฉันมาดีนะ ฉันไม่มีอาวุธ คืออะไรครับ คือการแบมือหรือหงายฝ่ามือออกมาให้เห็นชัดๆ สัญชาตญาณนี้ยังคงฝังลึกอยู่ในสมองของเรามาจนถึงทุกวันนี้ครับ การหงายฝ่ามือจึงกลายเป็นสัญลักษณ์สากลของความซื่อสัตย์ ความจริงใจ และการเปิดเผย ในทางกลับกัน เวลาที่เราอยากจะปิดบังอะไรบางอย่าง เรามักจะซ่อนมือของเราโดยไม่รู้ตัว เช่น การล้วงกระเป๋า หรือเอามือไพลหลัง หนังสืออธิบายว่า เรื่องนี้มีผลกระทบโดยตรงต่อจิตใต้สำนึกของคู่สนทนา เมื่อคุณพูดคุยโดยใช้ท่าทางที่หงายฝ่ามือประกอบเป็นครั้งคราว อีกฝ่ายจะรับรู้ได้ถึงความเปิดเผย และมีแนวโน้มที่จะเชื่อใจคุณมากขึ้น แต่ถ้าคุณใช้ท่าทางคว่ำฝ่ามือลง มันจะส่งสัญญาณของอำนาจ หรือการสั่งการ ซึ่งอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเหมือนถูกบังคับ และเกิดการต่อต้านได้ พลังของมือยังขยายไปถึงการจับมือทักทายด้วยครับ การจับมือไม่ใช่แค่ธรรมเนียมปฏิบัติ แต่มันคือการส่งสารชุดแรกที่คุณมอบให้อีกฝ่าย การจับมือที่ฝ่ายหนึ่งพยายามบิดให้มือของตัวเองอยู่ด้านบน หรือคว่ำฝ่ามือของตัวเองลง คือความพยายามที่จะแสดงอำนาจเหนือกว่า ในขณะที่การจับมือแบบที่ฝ่ามือทั้งสองฝ่ายตั้งตรงในแนวตั้งฉากกับพื้น คือการแสดงออกถึงความเท่าเทียม และเคารพซึ่งกันและกัน ในหนังสือมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากครับ เขาได้ทำการทดลองให้วิทยากรบรรยายหัวข้อเดียวกันให้กับผู้ฟัง สาม กลุ่ม โดยใช้เนื้อหาและน้ำเสียงเหมือนกันทุกอย่าง แต่ต่างกันที่ท่าทางของมือ กลุ่มแรก วิทยากรบรรยายโดยใช้ท่าทางแบบหงายฝ่ามือประกอบ กลุ่มที่ สอง วิทยากรใช้ท่าทางแบบคว่ำฝ่ามือ กลุ่มที่ สาม วิทยากรใช้ท่าชี้นิ้ว
ผลลัพธ์น่าทึ่งมากครับ กลุ่มแรกที่วิทยากรใช้ท่าหงายฝ่ามือ จดจำเนื้อหาได้มากที่สุด และมีความรู้สึกเชิงบวกต่อวิทยากรมากที่สุด ในขณะที่กลุ่มที่ สาม ซึ่งวิทยากรใช้นิ้วชี้ กลับจดจำเนื้อหาได้น้อยที่สุด และมีความรู้สึกเชิงลบต่อวิทยากรมากที่สุด นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนว่า แค่การเปลี่ยนองศาของฝ่ามือ ก็สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของการสื่อสารได้อย่างมหาศาล เมื่อเราเข้าใจแล้วว่ามือคือจุดเริ่มต้นของการสร้างความไว้วางใจ ทีนี้เราลองมาดูส่วนอื่น ๆ ของร่างกายกันบ้างครับ โดยเฉพาะส่วนที่คนเรามักจะสังเกตกันบ่อยที่สุด นั่นก็คือใบหน้า ซึ่งมีทั้งรอยยิ้มและแววตา แต่คุณรู้ไหมครับว่า รอยยิ้มแบบไหนคือของจริง และแบบไหนคือการเสแสร้ง เราไปหาคำตอบกันในแนวคิดต่อไปครับ
แนวคิดที่ สอง ถอดรหัสท่าทางสากล Decoding Universal Gestures หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องมือไปแล้ว หนังสือจะพาเราไปสำรวจท่าทางอื่น ๆ ที่เป็นเหมือนภาษาสากล ที่มนุษย์ทั่วโลกเข้าใจตรงกันโดยสัญชาตญาณครับ ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลัก ๆ ที่เราเห็นได้บ่อยในชีวิตประจำวัน คือ รอยยิ้ม การกอดออก และทิศทางของเท้า มหัศจรรย์แห่งรอยยิ้ม หนังสือบอกว่ารอยยิ้มมีสองแบบหลักๆ คือ รอยยิ้มจริงใจ กับรอยยิ้มเสแสร้ง ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่ปากครับ แต่อยู่ที่ดวงตา รอยยิ้มที่ออกมาจากความรู้สึกมีความสุขจริง ๆ หรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Duchenne Smile จะใช้กล้ามเนื้อรอบดวงตาด้วยทำให้เกิดรอยตีนกาเล็กๆ ที่หางตา ในขณะที่รอยยิ้มตามมารยาทหรือรอยยิ้มที่ฝืนทำจะใช้แค่กล้ามเนื้อบริเวณมุมปากเท่านั้น ดวงตาจะนิ่งเฉยไม่เปลี่ยนแปลง การสังเกตสิ่งนี้จะทำให้เรารู้ได้ทันทีว่าคำชมหรือเสียงหัวเราะของอีกฝ่ายนั้นจริงใจแค่ไหนครับ กำแพงที่มองไม่เห็น ท่ากอดออกเป็นหนึ่งในท่าทางที่คนเข้าใจผิดบ่อยที่สุด แต่หนังสือให้คำจำกัดความที่ชัดเจนว่า มันคือสัญญาณของการป้องกันตัว หรือทัศนคติเชิงลบ เมื่อคนเรารู้สึกไม่เห็นด้วย ไม่ปลอดภัย หรือต้องการปิดกั้นตัวเองจากข้อมูลหรือสถานการณ์ตรงหน้า สมองจะสั่งให้เราสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมาโดยอัตโนมัติ นั่นก็คือการกอดออกนั่นเองครับ ดังนั้นหากคุณกำลังนำเสนองาน แล้วเห็นผู้ฟังเริ่มกอดออก นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่า คุณต้องเปลี่ยนวิธีพูด หรือหาทางทำให้เขารู้สึกเปิดใจมากขึ้น
เท้าชี้ทิศที่ใจอยากไป นี่คือหนึ่งในเคล็ดลับที่ทรงพลังที่สุดในเล่มครับ ผู้เขียนบอกว่า ส่วนของร่างกายที่ซื่อสัตย์ที่สุดคือเท้า เพราะมันเป็นส่วนที่อยู่ไกลจากสมองที่สุด และเราควบคุมมันด้วยจิตสำนึกน้อยที่สุด เวลาที่เราสนใจ หรืออยากจะมีส่วนร่วมกับใคร หรือสิ่งใด เท้าของเราจะชี้ไปในทิศทางนั้นโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราเริ่มเบื่อหรือไม่สนใจ และอยากจะไปจากตรงนั้นแล้ว เท้าของเราก็จะเริ่มหันไปทางประตู หรือทางออกก่อนเป็นอันดับแรก มีตัวอย่างเรื่องการสังเกตเท้าที่ชัดเจนมากครับ สมมุติว่าคุณกำลังยืนคุยอยู่ในกลุ่มเพื่อนสามคน แล้วมีเพื่อนอีกคนเดินเข้ามาในวงสนทนา ถ้าเพื่อนสองคนในกลุ่มหันแค่ลำตัวท่อนบนมาทักทาย แต่เท้ายังคงชี้เข้าหากันเป็นวงปิดเหมือนเดิม นั่นเป็นสัญญาณว่าลึกๆแล้ว พวกเขาไม่ได้อยากให้คนใหม่เข้ามาร่วมวงสนทนาด้วย แต่ถ้าทั้งสองคนขยับเท้าเพื่อเปิดวงให้กว้างขึ้น นั่นคือการต้อนรับอย่างแท้จริงครับ หรือในสถานการณ์การขาย ถ้าคุณกำลังคุยกับลูกค้าที่ดูเหมือนจะสนใจสินค้าของคุณมาก แต่ปลายเท้าของเขาชี้ไปทางประตูตลอดเวลา นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่า จริงๆ แล้ว เขาอาจจะแค่อยากรีบจบการสนทนาและออกไปจากตรงนั้น เมื่อเราสามารถอ่านสัญญาณทั่วไปที่บ่งบอกถึงความรู้สึกเปิดใจ ป้องกันตัว หรือความสนใจได้แล้ว ก็มาถึงคำถามที่หลายคนอยากรู้ที่สุดครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า ใครกำลังโกหกเราอยู่ล่ะ หนังสือเล่มนี้ได้อุทิศบทสำคัญเพื่ออธิบายเรื่องนี้โดยเฉพาะ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ สาม ที่เราจะมาเจาะลึกกันครับ
แนวคิดที่ สาม สัญญาณแห่งการหลอกลวง Signals of Deception นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดส่วนหนึ่งของหนังสือเลยครับ การจับโกหก หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกให้เราเป็นเครื่องจับเท็จเดินได้นะครับ แต่สอนให้เราสังเกตกลุ่มของท่าทางที่มักจะปรากฏขึ้น เมื่อคนเรากำลังพูดในสิ่งที่ไม่ใช่ความจริง หลักการสำคัญเบื้องหลังเรื่องนี้มาจากจิตใต้สำนึกครับ ผู้เขียนอธิบายว่ามันเป็นเหมือนพฤติกรรมที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เด็กๆ ลองนึกภาพเด็กเล็ก ๆ ที่เพิ่งโกหกดูสิครับ เขาจะทำอะไร เขามักจะเอามือมาปิดปากตัวเองทันที ราวกับจะพยายามหยุดคำโกหก ไม่ให้หลุดออกไป พอเราโตขึ้น พฤติกรรมนี้ไม่ได้หายไปไหนครับ แต่มันถูกขัดเกลาให้แนบเนียนและรวดเร็วยิ่งขึ้น จนกลายเป็นท่าทางเล็กๆ น้อยๆ ที่เรียกว่า การใช้มือสัมผัสใบหน้า หรือ hand to face gesture เมื่อคนเราโกหก ร่างกายจะเกิดความขัดแย้งภายใน จิตใต้สำนึกพยายามจะปิดกั้นคำโกหกนั้น ในขณะที่จิตสำนึกพยายามจะพูดมันออกไป ความขัดแย้งนี้ทำให้เกิดพลังงานประสาทส่วนเกิน ซึ่งมักจะระบายออกผ่านการเคลื่อนไหวของมือไปยังบริเวณใบหน้า ท่าทางที่พบบ่อยที่สุดได้แก่ การปิดปาก อาจจะไม่ได้เป็นการปิดปากตรงๆเหมือนเด็ก แต่เป็นการใช้หนึ่งหรือสองนิ้วแตะเบาๆบริเวณริมฝีปาก หรือทำทีเป็นไอกลบเกลื่อน การสัมผัสจมูก เป็นเวอร์ชั่นที่รวดเร็วและแนบเนียนขึ้นของการปิดปาก บางครั้งอาจจะเป็นแค่ลูบใต้จมูกเบาๆเพียงครั้งเดียว มีงานวิจัยพบว่า เวลาคนโกหก สารเคมีบางอย่างจะหลั่งออกมาทำให้เนื้อเยื่อในจมูกเกิดอาการคันเล็กน้อยได้ด้วยครับ การขยี้ตาเป็นความพยายามของสมอง ที่จะปิดกั้นการมองเห็นการหลอกลวง หรือเพื่อหลีกเลี่ยงการสบตากับคนที่ตัวเองกำลังโกหก การจับหู มาจากท่าทางของเด็กที่เอามืออุดหู เพื่อไม่อยากได้ยินคำดุ พอโตขึ้นก็กลายเป็นการดึงติ่งหู เกาหลังหู หรือบิดใบหู เพื่อพยายามปิดกั้นการได้ยินคำโกหกของตัวเอง หนังสือเล่าถึงกรณีของนักการเมืองคนหนึ่งที่กำลังแถลงข่าว ปฏิเสธเรื่องอื้อฉาว ในระหว่างที่เขาพูดว่า ผมขอยืนยันว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เขาได้ยกมือขึ้นมาทำทีเป็นเกาที่ข้างจมูกอย่างรวดเร็ว และในประโยคถัดมาที่เขาบอกว่า ผมเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของผม เขาก็ขยี้ตาเบาๆ แม้คำพูดของเขาจะหนักแน่น แต่กลุ่มของท่าทางที่แสดงออกมากลับบ่งชี้ถึงความขัดแย้งภายในใจอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนให้ผู้สังเกตการตั้งข้อสงสัยกับคำพูดของเขาได้ครับ สิ่งสำคัญที่หนังสือย้ำคือ อย่าด่วนสรุปจากการเห็นท่าทางเพียงท่าทางเดียวครับ คนเราอาจจะเกาจมูกเพราะคันจริง ๆ ก็ได้ แต่ให้มองหากลุ่มของสัญญาณที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน หรือเกิดขึ้นทันที หลังจากที่เราถามคำถามที่ละเอียดอ่อน นั่นแหละครับ คือตัวชี้วัดที่น่าเชื่อถือกว่า เมื่อเรามีความสามารถในการอ่านคนมากขึ้นแล้ว ทั้งการสร้างความไว้วางใจ การอ่านท่าที และการจับสัญญาณโกหก คำถามต่อไปคือ เราจะนำความรู้นี้ไปใช้เชิงรุก เพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเอง ในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างไร นี่คือแนวคิดสุดท้ายที่เราจะมาดูกันครับ
แนวคิดที่ สี่ การสร้างความได้เปรียบ creating an advantage แนวคิดสุดท้ายนี้เป็นเหมือนการนำทุกอย่างที่เรียนรู้มาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริงครับ หนังสือได้ให้กลยุทธ์ที่จับต้องได้ในการใช้ภาษากายเพื่อสร้างอิทธิพล เพิ่มความน่าเชื่อถือ และทำให้เราอยู่ในจุดที่ได้เปรียบมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในการประชุม การนำเสนอ หรือการเจรจาต่อรอง หนังสือมองว่าพื้นที่และตำแหน่งที่เราอยู่มีผลต่อจิตวิทยาอย่างมาก และเราสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ ตัวอย่างเช่น ศาสตร์แห่งการเลือกที่นั่ง ในห้องประชุม คุณควรนั่งตรงไหนถึงจะได้เปรียบที่สุด หนังสือแนะนำว่าอย่านั่งตรงข้ามกับคนที่เราต้องการเจรจาด้วย เพราะมันสร้างบรรยากาศของการเผชิญหน้าโดยไม่รู้ตัว การนั่งในตำแหน่งทำมุม เก้าสิบ องศา หรือนั่งข้างๆกัน จะช่วยลดความตึงเครียดและสร้างบรรยากาศของความร่วมมือได้ดีกว่า หรือหากคุณต้องการแสดงอำนาจ การนั่งที่หัวโต๊ะยังคงเป็นตำแหน่งที่ทรงพลังที่สุดครับ การสร้างภาพลักษณ์แห่งความมั่นใจ ท่าทางบางอย่างสามารถส่งสัญญาณของความมั่นใจและอำนาจได้ในทันที เช่น ท่าประสานปลายนิ้วเป็นรูปโดม steeple fingers ที่เรามักจะเห็นในภาพของผู้บริหารระดับสูง ท่านี้บ่งบอกว่าคนคนนั้นมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองพูดอย่างมาก หรือการยืนโดยวางมือเท้าสะเอว ก็เป็นท่าทางที่แสดงอาณาเขตและความพร้อมที่จะควบคุมสถานการณ์ การเลียนแบบเพื่อสร้างความสัมพันธ์ mirroring เทคนิคขั้นสูงที่หนังสือแนะนำคือการเลียนแบบท่าทางของคู่สนทนาอย่างแนบเนียน เมื่อคุณทำท่าทางคล้ายๆกับอีกฝ่าย เช่นเขายกมือขึ้นมาจับคาง คุณก็อาจจะยกมือขึ้นมาจับคางตามในอีกไม่กี่วินาทีต่อมา มันจะส่งสัญญาณไปยังจิตใต้สำนึกของอีกฝ่ายว่า เราเหมือนกันนะ เราเป็นพวกเดียวกัน ซึ่งจะช่วยสร้างความรู้สึกไว้วางใจ และทำให้การสนทนาราบรื่นขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อครับ มีตัวอย่างเรื่องการเจรจาบุธุรกิจครับ ผู้จัดการฝ่ายขายคนหนึ่ง ต้องเข้าไปต่อรองราคากับลูกค้าที่ขึ้นชื่อว่าแข็งกร้าวมาก แทนที่เขาจะนั่งฝั่งตรงข้ามโต๊ะ เขาเลือกที่จะเดินไปนั่งเก้าอี้ข้างลูกค้า แล้วกางเอกสารบนโต๊ะระหว่างพวกเขาทั้งสองคน การกระทำนี้เปลี่ยนพลวัตจากการเผชิญหน้าเป็นการร่วมกันดูปัญหาทันที ตลอดการสนทนา เขาสังเกตว่าเมื่อลูกค้าเอนตัวมาข้างหน้า เขาก็จะเอนตัวตาม เมื่อลูกค้าประสานมือ เขาก็จะประสานมือตามในลักษณะที่ผ่อนคลายกว่า ผลลัพธ์คือการเจรจาครั้งนั้นจบลงด้วยดีเกินคาด เพราะลูกค้ารู้สึกว่าผู้จัดการคนนี้เข้าใจ และอยู่ข้างเดียวกับเขา การใช้เทคนิคเหล่านี้ไม่ใช่การเสแสร้งหรือหลอกลวงนะครับ แต่เป็นการใช้ความเข้าใจในจิตวิทยาของมนุษย์ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีที่สุดสำหรับการสื่อสารนั่นเองครับ
หลังจากที่เราได้เข้าใจแนวคิดหลักทั้ง สี่ ข้อกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของช่องเรา นั่นก็คือการนำไปลองทำดูครับ ผมได้สรุปขั้นตอนที่นำไปใช้ได้จริงจากแต่ละแนวคิดมาให้เป็นชุดเครื่องมือเริ่มต้นดังนี้ครับสำหรับแนวคิดเรื่องพลังอยู่ในมือคุณ หนึ่ง ลองเปิดฝ่ามือในการสนทนาครั้งต่อไป ลองสังเกตตัวเอง และพยายามใช้ท่าทางที่หงายฝ่ามือขึ้นประกอบการพูดคุยเป็นครั้งคราว โดยเฉพาะเวลาที่คุณต้องการแสดงความจริงใจ หรืออธิบายเรื่องสำคัญ สอง จับมือแบบเท่าเทียม เวลาทักทายใครด้วยการจับมือ ลองตั้งใจให้ฝ่ามือของคุณและของเขาอยู่ในแนวตั้งตรง ไม่บิดมือตัวเองไปอยู่ข้างบน และออกแรงบีบให้เท่ากับแรงที่อีกฝ่ายบีบมา สำหรับแนวคิดเรื่องถอดรหัสท่าทางสากล หนึ่ง สังเกตรอยยิ้มที่ดวงตา เวลาใครยิ้มให้คุณ ลองมองไปที่หางตาของเขา ว่ามีรอยย่นเล็กๆ เกิดขึ้นหรือไม่ เพื่อฝึกแยกแยะระหว่างรอยยิ้มจริงใจกับรอยยิ้มตามมารยาท สอง อ่านสัญญาณเท้า ในวงสนทนาครั้งหน้า ลองเหลือบมองปลายเท้าของคู่สนทนาดูว่ามันชี้มาที่คุณหรือชี้ไปทางอื่น นี่เป็นวิธีที่ง่ายและเร็วที่สุดในการประเมินความสนใจของเขา สำหรับแนวคิดเรื่องสัญญาณแห่งการหลอกลวง หนึ่ง มองหากลุ่มท่าทาง อย่าเพิ่งตัดสินใครว่าโกหกเมื่อเห็นเขาสัมผัสใบหน้าแค่ครั้งเดียว แต่ให้ลองสังเกตหากลุ่มอาการเช่น หลังจากที่คุณถามคำถามสำคัญ เขาเริ่มแตะจมูก หลบตา และกอดอกพร้อมๆกันหรือไม่ สอง สร้างสภาวะปกติก่อน ก่อนจะเริ่มจับผิด ให้คุยเรื่องทั่วไปเพื่อสังเกตท่าทางปกติของเขาก่อน หรือ baseline แล้วค่อยสังเกตความเปลี่ยนแปลงเมื่อคุณเริ่มถามคำถามที่จริงจังขึ้น สำหรับแนวคิดเรื่องการสร้างได้เปรียบ หนึ่ง เลือกที่นั่งสร้างพันธมิตร ในการประชุมหรือนัดคุยครั้งต่อไป ถ้าเป็นไปได้ ลองเลือกนั่งทำมุม เก้าสิบ องศากับคู่สนทนา แทนที่จะนั่งประจันหน้ากัน แล้วสังเกตดูว่าบรรยากาศในการพูดคุยเปลี่ยนไปหรือไม่ สอง ฝึกท่าทางแห่งความมั่นใจ ก่อนการนำเสนอหรือการพูดคุยที่สำคัญ ลองฝึกยืนหน้ากระจกด้วยท่าทางที่มั่นคง เช่น ยืนตรง เท้าแอนบนโต๊ะ หรือทำท่าประสานปลายนิ้วมือ เพื่อสร้างความรู้สึกมั่นใจจากภายใน สำหรับคนไทยอย่างเรา การไหว้คือการทักทายที่สำคัญใช่ไหมครับ เราสามารถนำความรู้นี้มาประยุกต์ใช้ได้ครับ ขณะที่เราไหว้ ลองสังเกตดูว่าเราสบตาอีกฝ่ายด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ ที่ไปถึงดวงตาหรือไม่ หรือเวลาคุยกับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน แทนที่จะนั่งตรงข้ามให้ดูเป็นการท้าทาย การเลือกนั่งเยื้องๆไปด้านข้างเล็กน้อย อาจจะทำให้ท่านรู้สึกสบายใจที่จะพูดคุยกับเรามากขึ้นก็ได้ครับ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ
นอกเหนือจากแนวคิดและวิธีการดีๆ แล้ว ในหนังสือเล่มนี้ยังมีเรื่องเล่าหนึ่งที่ผมอ่านแล้วประทับใจมาก และอยากจะนำมาแบ่งปันเป็นพิเศษเลยครับ มันเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่าภาษากายสามารถสร้างตำนานให้กับคนคนหนึ่งได้อย่างไร เรื่องเล่านี้คือการวิเคราะห์ภาษากายของบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกสองท่าน ที่มีภาพลักษณ์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่กลับใช้พลังของภาษากายได้อย่างเชี่ยวชาญเหมือนกัน นั่นคือมาริลีน มอนโร และเจ้าหญิงไดอาน่าครับ หนังสือไขความลับว่าทำไมมาริลีน มอนโรถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ทางเพศ ที่เย้ายวนใจและน่าหลงใหลไปทั่วโลก ไม่ใช่แค่เพราะรูปร่างหน้าตา แต่เป็นเพราะเธอเชี่ยวชาญในการใช้สัญญาณเรียกร้องความสนใจของผู้หญิง หรือ Female Courtship Signals เธอจะใช้ท่าเอียงคอเล็กน้อย เพื่อเปิดเผยลำคอที่ดูเปราะบาง การเหลือบมองขึ้นจากล่างขึ้นบน ริมฝีปากที่เผยเออเล็กน้อย และการเดินทอดสะโพกที่เป็นเอกลักษณ์ ท่าทางเหล่านี้ส่งสัญญาณไปยังสมองส่วนดึกดำบรรพ์ของผู้ชาย โดยตรง กระตุ้นสัญชาตญาณการปกป้องและความปรารถนาทำให้เธอกลายเป็นที่น่าจดจำ ในทางกลับกัน เจ้าหญิงไดอาน่าทรงใช้ภาษากายอีกรูปแบบหนึ่ง เพื่อครองใจคนทั่วโลก ท่านมักจะใช้ท่าทางที่แสดงถึงความอ่อนน้อมและเข้าถึงง่าย ท่าที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดคือ การก้มพระพักตร์ลงเล็กน้อย แล้วช้อนพระเนตรขึ้นมอง ท่าทางนี้ทำให้พระองค์ดูเหมือนเด็กสาวที่ขี้อายและเปราะบางเล็กน้อย ซึ่งกระตุ้นให้คนทั่วไปรู้สึกอยากปกป้องและเอาใจช่วย ประกอบกับรอยยิ้มที่จริงใจที่ไปถึงดวงตา และการสัมผัสผู้คนอย่างไม่ถือพระองค์ทำให้ท่านสามารถทลายกำแพงระหว่างราชวงศ์กับสามัญชนได้ และกลายเป็นเจ้าหญิงของปวงชนได้อย่างแท้จริง บทเรียนจากเรื่องเล่านี้ทรงพลังมากครับ มันบอกเราว่า ภาษากายไม่ใช่แค่เทคนิคในการสื่อสาร แต่มันคือเครื่องมือในการสร้างตัวตนและความรู้สึกที่เราอยากให้คนอื่นรับรู้ได้ ไม่ว่าคุณอยากจะดูน่าเชื่อถือ มีอำนาจ เข้าถึงง่าย หรือน่าดึงดูดใจ ทุกอย่างสามารถเริ่มต้นได้จากการปรับเปลี่ยนท่าทางเล็กๆ น้อยๆของเรานี่เองครับ
และนั่นก็คือสาระสำคัญจากหนังสือ วิชาอ่านใจคนจากท่าทางนะครับ ถ้าจะให้สรุปอีกครั้ง หัวใจที่หนังสือเล่มนี้ต้องการจะบอกเราก็คือ การสื่อสารที่แท้จริงเกิดขึ้นผ่านร่างกายมากกว่าคำพูด และคนที่เข้าใจภาษานี้ คือคนที่จะกุมความได้เปรียบในทุกความสัมพันธ์สำหรับใครที่ฟังแล้วมีไฟ จากขั้นตอนทั้งหมดที่เราคุยกันไปในวันนี้ ผมอยากให้คุณเลือกสิ่งที่ทำได้ง่าย และเล็กที่สุดเพียงหนึ่งอย่าง มาเริ่มลองทำดูภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการลองสังเกตปลายเท้าของเพื่อนร่วมงานตอนที่คุณเข้าไปคุยด้วย แค่นั้นเลยครับ ลองสังเกตดูเฉยๆว่าเท้าเขาชี้มาทางคุณหรือชี้ไปทางอื่น แล้วดูว่ามันตรงกับความรู้สึกที่คุณได้รับจากการสนทนาหรือไม่ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ถ้าคุณสามารถนำแนวคิดจากหนังสือ วิชาอ่านใจคนจากท่าทาง ไปปรับใช้ได้อย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของคุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง คุณอาจจะกลายเป็นนักขายที่ลูกค้าไว้วางใจมากขึ้น เป็นหัวหน้าที่ลูกน้องเปิดใจคุยด้วย หรือเป็นเพื่อนที่เข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้างได้อย่างลึกซึ้งขึ้น จำไว้นะครับว่าการฟังเป็นเพียงจุดเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเรากล้าที่จะลองทำดูเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาในตอนนี้ และคิดว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องลองทำดู Just Try It พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ จากหนังสือเล่มต่อไป สำหรับหนังสือวิชาอ่านใจคนจากท่าทางเล่มนี้ แนวคิดไหนที่คุณฟังแล้วปิ๊งที่สุด และอยากจะนำไปลองทำดูเป็นอย่างแรกครับ คอมเมนต์แบ่งปันกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และแน่นอนมีหนังสือเล่มไหนอีกบ้างที่คุณอยากให้เรานำมาสรุป และลองทำดูด้วยกันในครั้งต่อไป แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ